สวัสดีครับ และสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพาไป ที่อำเภอแม่แตงจังหวัด Chiang Mai นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อว่าแดนเทวดา ทำไมต้องทำเสียงนี้ด้วย สำหรับข้างในแดนเทวดานะครับ เราจะเห็น บรรยากาศนะครับ เขาจะตกแต่งสวยดุจดั่งเทพนิยายนะ ไม่ว่าจะเป็นมีไอ้น้ำนะครับ ปกคลุมสถานที่และทางเดินนะครับ ข้างในก็จะประกอบไปด้วยมีถ้ำนะ มีน้ำตกที่เป็นน้ำแบบสีฟ้าอย่างสวยเลยนะครับ และก็จะมีโซนตกแต่งคล้ายกับเมืองเก่า มีแพะให้เราได้ป้อนหญ้าด้วยนะครับ และก็จะมีบางโซนนะครับ จะเป็นบรรยากาศคล้ายกับประเทศญี่ปุ่นก็มีนะครับ หรือนอกจากนั้นนะครับก็จะมีโซนที่เป็นร้านกาแฟนะครับร้านขนมร้านกาแฟหรือว่าจะเป็นร้านของฝากก็มีเช่นกันนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองมาครับที่อำเภอแม่แตงจังหวัด Chiang Mai แดนเทวดา